เช่นคนที่มี 6,000 ทำ 1,000 ก็ได้สวรรค์ชั้นที่หนึ่ง คนที่มี 12,000 อยากจะได้สวรรค์ชั้นที่หนึ่งก็ต้องทำ 2,000 เพราะว่าจะได้สัดส่วนในการทำบุญ เท่ากันสัดส่วนของทรัพย์สินที่ได้บริจาคไป คือ1 ใน 6 อันนี้พูดเปรียบเทียบให้เห็น ว่า มันไม่ได้อยู่ที่ตัวเลขเพียงอย่างเดียวในการทำบุญทำทาน ที่จะวัดว่าทำมากทำน้อย มันอยู่ที่สัดส่วนของทรัพย์สินที่เราบริจาคไป ว่าเราบริจาค เท่าไหร่ จำนวนเท่าไหร่1 ใน 6หรือ2 ใน 6หรือ3 ใน 6เป็นต้น ดังนั้นคนรวยคนจนนี่ อาจจะทำบุญทำทานเงินทองทำไปไม่เท่ากัน แต่สัดส่วนของทรัพย์สินที่บริจาคไปอาจจะเท่ากันก็ได้ ก็จะทำให้ได้สวรรค์ชั้นเดียวกัน ดังนั้นคนที่มี เงินมีทองน้อยอย่าไปคิดว่าต้องมีเงินทองมากๆถึงจะสามารถทำบุญได้มาก คนที่มีเงินทองน้อย ก็สามารถทำบุญได้มาก เช่นเดียวกับคนที่มีเงินทองมาก เพราะมันไม่ได้อยู่ที่ตัวเลขของเงินทองเพียงอย่างเดียว มันอยู่ที่ สัดส่วนของทรัพย์สินของ ที่เราเอาไปทำบุญทำทานนั้น ว่าเป็นสัดส่วนเท่าไหร่ร้อยละเท่าไหร่ ร้อยละ 10ร้อยละ 20ร้อยละ 30เป็นต้น อันนี้จะเป็นเหตุให้ไปสวรรค์ชั้นต่างๆ ส่วนศีลที่ให้รักษาไว้นี้ก็เพื่อที่จะได้ป้องกัน ไม่ให้จิตใจลงต่ำนั่นเองไม่ให้ไปเกิดในอบาย เพราะว่า ถ้าทำบุญอย่างเดียวไม่รักษาศีล ยังทำบาปอยู่เรื่อยๆโอกาสที่จะต้องไปชดใช้กรรมในอบาย ก็มีอยู่ และอาจจะเป็นตัว กันไม่ให้ได้ไปรับผล บุญในสวรรค์ ต้องไปรับผลบาปก่อน ถ้าบาปที่ได้สะสมไว้ในใจ มีมากกว่าบุญที่ ได้สะสมไว้ เวลาที่ร่างกายตายไป บาปจะมีกำลังมากกว่าบุญที่ได้ทำเอาไว้ บาปก็จะดึงใจให้ไปเกิดในอบาย สี่ที่ด้วยกัน ขึ้นอยู่กับ สาเหตุของการกระทำบาป ถ้าทำบาปด้วยความหลงความไม่รู้ว่าเป็นบาป ก็จะไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน ถ้าทำบาปด้วยความโลภ อยากได้มากๆอยากมีมากๆก็จะไปเป็นเปรต